ค่ะก่อนอาหารค่ะ ตอนเช้าๆเนาะค่ะอะโวคาโดค่ะใส่น้ำผึ้งน้ำค่ะเอ็มอดใส่น้ำผึ้งน้ำจ้ะราดใส่เลยค่ะง่ายๆค่ะ ค่ะ ราดใส่แบบนี้เลยเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะเอ็มออน ใส่น้ำผึ้งแล้วมันรู้สึกว่าเห็ดเห็ดคล่องรับชมนะคะขอบคุณที่ให้กำลังใจเอ็มออนจ้ะขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจเอ็มออนนะคะสวัสดีจ้า มันจะไปช่วยให้ไขมันบดีเขา กลายเป็นไขมันดีเนาะ ค่ะ มีประโยชน์ค่ะมันก็ด้วยมีประโยชน์เป็นไขมันดีจ้ะมันเละโพด แบบนี้ก็ดี จ้ะ ละมุนลิ้น เป็นให้ทานง่าย ค่ะ ให้กินกินแบบนี้ดี อร่อยดีจ้ะ ไม่ต้องตัดไม่ต้องตัดออกใส่จานตัดออกใส่จานก็มีแต่เอ็มอ่อนบ่กินอ่อน เอกระเบิดพอดีเนาะค่ะตรงนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าพบกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีจ้า เอกระเบิดพอดีเนาะค่ะตรงนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าพบกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีจ้า <laughs> มังน้ำมังน้ำผึ้งใส่หลายๆเลย <laughs> แซ่บค่ะ เป็นอะโวคาโดตอนเช้า เอกระเบิดพอดีเนาะค่ะตรงนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าพบกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีจ้า ถ้าใส่น้ำผึ้งหลายกะเก็บให้บดีเนาะ <laughs> มันจะไปช่วยให้ไขมันบดีเขา กลายเป็นไขมันดีเนาะ เป็นอะโวคาโดตอนเช้าแซ่บค่ะ อะโวคาโดพันธุ์นี้แซ่บอยู่ค่ะ อร่อยอยู่ เนื้อของเขาจะเนียน ละมุนปากค่ะ ค่ะ ราดใส่แบบนี้เลยเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะอีบอน ใส่น้ำผึ้งแล้วมันรู้สึกว่าเห็ดเห็ดคล่องอะโวคาโด จ้าอะโวคาโดจ้ะ อืม คอดีเนาะค่ะบางคนก็บ่มักใส่ดอกค่ะว่ามันหวานค่ะอีบอนมักแบบนี้ค่ะ แซ่บค่ะ อร่อย อาจจะไม่สวยงามแต่อร่อยนะคะ อ่ามีประโยชน์ด้วยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่มาอะโวคาโด จ้าอะโวคาโดจ้ะ อืม อะโวคาโดพันธุ์นี้แซ่บอยู่ค่ะ อร่อยอยู่ เนื้อของเขาจะเนียน ละมุนปาก ค่ะ เป็นอะโวคาโดตอนเช้า มันเละโพด แบบนี้ก็ดี แซ่บค่ะ มันใส่น้ำผึ้งหลายกะเก็บให้บดีเนาะ นี่ค่ะ ค่ะ ราดใส่แบบนี้เลยเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะอีบอน ใส่น้ำผึ้งแล้วมันรู้สึกว่าเห็ดเห็ดคล่อง เป็นอะโวคาโดตอนเช้าโดค่ะตอนอาหารค่ะ ตอนเช้าๆเนาะค่ะอะโวคาโดค่ะใส่น้ำผึ้งน้ำค่ะอิ่มอดใส่น้ำผึ้งน้ำจ้ะราดใส่เลยค่ะง่ายๆคอดีเนาะค่ะบางคนก็บ่มักใส่ดอกค่ะว่ามันหวานค่ะอดมักแบบนี้ค่ะ แต่ว่า มันใส่น้ำผึ้งหลายกะเก็บให้บดีเนาะ นี่ก็จะกินอันนี้เกลืออีกที อาจจะบ่สวยงามค่ะแต่อร่อยค่ะรับชมนะคะขอบคุณที่ให้กำลังใจโอนจ้ะขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจโอนนะคะสวัสดีจ้า ละมุนลิ้น เป็นให้ทานง่าย คอดีเนาะค่ะบางคนก็บ่มักใส่ดอกค่ะว่ามันหวานค่ะอ่อนมักแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะค่ะสวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์เนาะค่ะเพื่อนๆค่ะแต่ว่าออกบ่ได้ใส่สีแดงเด้อค่ะอาทิตย์นี้ค่ะมาค่ะกินอะโวคาโดคอดีเนาะค่ะบางคนก็บ่มักใส่ดอกค่ะว่ามันหวานค่ะอ่อนมักแบบนี้ค่ะ แต่ว่ามันใส่น้ำผึ้งหลายก็เฮ็ดให้บ่ดีเนาะ นี่ก็จะกินอันนี้เกลืออีกที อาจจะบ่สวยงามค่ะแต่อร่อยค่ะแต่อร่อย อาจจะไม่สวยงามแต่อร่อยนะคะ ค่ะมีประโยชน์ด้วยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณที่มา อร่อย อาจจะไม่สวยงามแต่อร่อยนะคะ ค่ะมีประโยชน์ด้วยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณที่มา อะโวคาโดพันธุ์นี้แซ่บอยู่ค่ะ อร่อยอยู่ เนื้อของเขาจะเนียน ละมุนปาก แต่ว่า ให้กินกินแบบนี้ดี อร่อยดีจ้ะ ไม่ต้องตัดไม่ต้องตัดออกใส่จานตัดออกใส่จานก็มีแต่เอ็มอ่อนบ่กินอ่อนมันเละโพด แบบนี้ก็ดี จ้ะ มันใส่น้ำผึ้งหลายก็เฮ็ดให้บ่ดีเนาะ ค่ะ ค่ะ ละมุนลิ้น เป็นให้ทานง่าย มันใส่น้ำผึ้งหลายกะเก็บให้บดีเนาะ <laughs> มีประโยชน์ค่ะอะโวคาโดมีประโยชน์เป็นไขมันดีจ้ะ กินมื้อละลูกสองลูกก็ได้นะค่ะ แต่เพิ่นก็บอกว่าให้กินมื้อละลูกค่ะค่ะลูกใหญ่ๆสิกับมื้อละลูก สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะค่ะสวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์เนาะค่ะเพื่อนๆค่ะแต่ว่าออกบ่ได้ใส่สีแดงเด้อค่ะอาทิตย์นี้ค่ะมาค่ะกินอะโวคาโดรับชมนะคะขอบคุณที่ให้กำลังใจโอนจ้ะขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจโอนนะคะสวัสดีจ้าค่ะตอนอาหารค่ะตอนเช้าๆเนาะค่ะอะโวคาโดค่ะใส่น้ำผึ้งน้ำค่ะอิ่มอดใส่น้ำผึ้งน้ำจ้ะราดใส่เลยค่ะง่ายๆ